ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่เพจซื้อขายบ้านที่ดินนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตหน่อยนะฮะ ก็เป็นอัปเดตโครงการเสาให้นะครับ ตอนนี้คืออัปเดต ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นถนนแล้วนะครับ ก็คือ ทำการลาดยางแล้วนะครับ ครับพิกัดก็ ก่อนถึงวัดปากบางนะครับ สำหรับเฟสนี้นะครับมีอยู่4หลัง5หลังนะครับ ครับผมก็มาอัปเดต พื้นที่60ตารางวานะครับก็ เฟสนี้มีอยู่4หลังก็ ขายอยู่ที่ราคา 2.49 นะครับ 2.49 3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ก็อยู่เขตใกล้ตัวเมืองนะครับใกล้ตัวเมือง ใกล้ตัวเมืองครับก็ติดถนนนะครับ นี่นะครับ ครับ ติดถนนสวยๆเลยครับ ใครชอบบ้านสไตล์นี้ก็ทักมาได้นะครับ ผมมาอัปเดตอันนี้ก็คือลาดยางหมดแล้วนะครับ ส่วนข้างในก็จะมีอยู่หลังนึงนะครับที่ว่างอยู่ครับอันนี้ก็ว่างอยู่4หลังนะฮะ ใครเข้ามาสนใจก็ หรือว่าจะลองมาดูเกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะฮะว่าตัวเองจะสามารถ ซื้อได้หรือเปล่านะครับ ซื้อดีกว่าเช่านะฮะ ผมว่า ได้บ้านเป็นของตัวเองด้วยนะครับซื้อดีกว่าเช่า อันนี้ส่วนภายในผมก็ถ่ายให้ดูไป รอบ2รอบนะฮะก็ คลิปนี้ก็คงจะประมาณแค่นี้ก่อนนะฮะพิกัด อำเภอเสาไห้นะครับ ครับยังไงก็ทักมานะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะฮะทุกคนนะ มาอัปเดต เกี่ยวกับด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ